โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องของแมวเป้านั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับผมซึ่ง ตัวละครที่ผมจะรีวิวก็คือนี่เลยครับ เจ้าตัวนี้เลย ซากุระนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็อัพเป็น กรอบม่วงแล้วนะครับผม skill เปิดแล้วนะสี่ skill โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยดีกว่านะครับผมคาถาเพชรนะครับผมบอกฮะ คาถาเพชร ฟื้นฟู HP กับสมาชิก ในทีมของเรานะผมจำนวน3เท่าของพลังโจมตีจักระนะครับผม ก็คือเป็น skill heal ทั้งทีมนะครับผมส่วน skill ที่2ก็คือฝ่ามือยักษ์นะครับผม สร้างความเสียหายใส่เป้าหมายนะครับผมก็คือแล้วก็ stun เป้าหมายเนาะเป็นการ skill damage นะครับผมแล้วก็ stun ศัตรูนะครับผมส่วน skill ที่3นะครับผมวิชาเป่าหิมะนะครับผม ใช้ระเบิดจะลอยไปศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหายจักระใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ด้วยนะครับผม ส่วน skill ที่4วิชาพลังช้างสารนะครับผมก็ เป็น skill ติดตัวนะครับผมเพิ่ม HP แล้วก็เพิ่ม พลังโจมตี ธรรมดานะครับผมแล้วก็ความเร็วนะครับผม เราไปดูใน สนามรบเลยดีกว่า ไว้ด่านไหนดี เชิบเชิบ มีด่านนี้แล้วกัน ซากุระ นี่ครับ อันนี้ skill 2ครับเห็นไหมโดน stun ด้วยนะ skill 2 skill 3ครับปึ้ง อ๋อมันทำให้มันเหมือนเป็น skill block ก็คือทำให้ศัตรู ใช้ skill ไม่ได้นะผมเมื่อกี้เนาะ skill 3มันไม่ใช่การ stun นะ มันคือการทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้นั่นเอง ส่วน ulti ก็ heal โอ้ อ๋อ ผม ulti มันต่างกับเจ้าซึนาเดะนะครับผมก็คืออันนี้ฮิวทีเดียวเลยเนาะส่วนเจ้าซึนาเดะมันจะฮิวเรื่อยๆเนาะขึ้นปืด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  นี่ฮิวทีเดียวเลยฮิวเยอะมากด้วยเนี่ย ติปึ้งโอ้โห โอเค ก็ถือว่าฮิว แรงนะแล้วฮิวทีเดียวก็คือไม่ต้องกลัวโดนขัดจังหวะตอนฮิวนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จริงเจ้าซากุระนี่เป็นแนวหลังนะครับผมแล้วก็ สำหรับผมก็ยังถือว่าธรรมดานะผม skill ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ heal stun ทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมส่วนใหญ่ตัวอย่างนี้ตัวแนวนี้คนจะไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับผม แต่ใครอยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผมน่าจะเล่นได้อยู่นะครับผมพออัพล่างเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย